ไปล็อกของเขา
แล้วรถผมเป็นรอยด้วยเนี่ย
ก็จอดบ้านฉัน
จดในถนนบ้านก็อยู่ถนนบ้านมันในถนน
อ้าว แล้วทีนี้เขาหอมาลำบากไหมอ่ะ
ใช่ค่ะ
ต่าง
เขาลงบันไดไม่ได้อ่ะ
พึ่งพาอาศัยกัน
ประจำไงเพราะว่าเคยเตือนแล้ว
แล้วก็เตือนเขาเตือนเข้าไป
เตือนแล้ว
อย่าไปถึงเอาตรงเอาตังค์มันไม่ร่ำไม่รวยหรอก
ถ้าอย่างนั้นก็ซื้อกุญแจมาสิ
ยุคนี้มันก็
เอาถ้าแม็กผมเป็นรอยล่ะเนี่ย
เป็นรอยนี่คือป้าไม่ได้ทำรู้เลยว่าป้าไม่ได้ทำ
เอา ดูดิรอยตรงไอ้
กุญแจก็ไม่ต้องให้
กูน่ะใส่เฉยๆ
ป้าแค่นี้เอาต่างคนต่างนะไม่ต้องไปไอ้นั่นหรอกกุญแจมันเท่าไหร่
คุย
มานี่เดี๋ยวคุยให้ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ฮัลโหล
สวัสดีค่ะคุณตำรวจ
โอ้โห
น้องเขาก็ไม่มีตังค์มีเติงหรอกกว่าจะผ่อนรถผ่อนอะไรก็ยิ่ง
<laughs> ยุควันนี้ ที่จริงบอกดีๆก็ได้พี่น้องมันเพิ่งมาอยู่
อ้าว ทำไมถึงบอกดีไม่ได้ล่ะบอกทุกครั้งไหมถามเขาสิป้ามาทั้ง
คือมันมีแค่คันเดียวเหรอหนูอยากรู้อ่ะ
ป้ามาป้าก็ไม่ได้ล็อกนะ
แล้วก็ขอคุณป้าเขาก็แล้วขอคุณพี่เขาแล้วกันนะ
ป้าเคยบอกนะ บอกเขานะแล้วเขาแข็งมากเลยเนี่ย
เขา
ให้ไปเอา
หนูเคยบอก
ไม่ใจดำใจอะไรหรอก
กุญแจ
เขาแล้วโอ้โห
ไอ้หนุ่มนะ
ที่จริงถ้าไปเอากุญแจดีๆนะมันก็ไม่มีปัญหา
ไม่ใจดำอ่ะพี่
นี่แหละมันต่างคนต่างนะ
ไม่จะให้ผมเสียค่าเปิดกุญแจให้ด้วยไง
ก็ต้องเสีย
ไม่ต้องเสียหรอกไม่ต้อง
500
สิ
เสียหรอก
แกบอกว่าผมเสีย500หนู
เขาบอกว่าให้เสีย500 เลยนะพี่แล้วน้องมันจะเอาตังค์ที่ไหนอ่ะ
เนี่ยแล้วใครจะไปเสีย แล้วผมบอกแล้วว่าถ้าเจอให้ยกรถไปหาตำรวจเลยแล้วแกก็ไม่ยก
ถ้ามันมีตังค์มันคงไม่มาทำงานที่กรุงเทพหรอกใช่ไหม
อะไรกันนักหนาเนี่ย
แล้วผมบอกให้แกยกรถไปเลย
แล้วบอกกี่ครั้งแล้วถ้าเธอไม่รั้นน่ะไม่มีปัญหาเลย
เอาคุยดีๆคุยดีขอคุณ
แล้ว ถ้าเธอไปเอากุญแจไปเปิดวันนั้นนะมันก็ไม่มีปัญหา
พี่แกดี
แล้วผมก็เสียตังค์ด้วย500นะ
ก็เสียสิ
เอาเห็นไหม
อ้าว เนี่ยตัดกุญแจแล้วเนี่ยต้องเสียให้ป้าค่ากุญแจมา200ถ้าคุณตำรวจค่าขอค่ากุญแจ
ไหนตัดได้ยัง
ผมตัดไอ้
ตัดไปแล้วลูกหนึ่ง
รอบที่แล้วอ่ะ
ทางก่อน
ตัดไปแล้วรอบที่แล้ว
น้องไม่
แล้วผม
นี่มัน3 รอบ4 รอบแล้ว
แล้วเขาล็อกไหมอ่ะ <laughs> แล้วเขาล็อกทำไมอ่ะพี่หนูอยากรู้ตรงเนี้ย
อ้าวไม่ล็อกยังไงล่ะถ้าไม่ล็อกก็ไม่เข็ดจอดประจำไง
เอาไม่ ถ้าจะล็อกคือเรียกคุณตำรวจมาก็ได้แล้วบอกว่าเออรถคุณจอดตรงนี้นะผมจะล็อก
ผมบอกแล้วถ้าล็อกอ่ะ ให้เอาตำรวจนะให้เอารถไปเลย
ใช่ไหม
ป้าไม่รู้เรื่องหรอกป้าไม่รู้เรื่องหรอก
นะป้าแค่200 เองเนาะป้าเนาะ
พี่200หนูก็ไม่มีหรอก
ป้าไม่เอาน้องก็ได้น้องมาทำงานมันก็200เองป้า อนุมาหน่อยไป
200มันก็ไม่มีหรอกพี่
200 เองป้าไม่มีหรอก
นี่ก็
100ไปเหอะ100หนูจะจกให้เดี๋ยวนี้หนูจะจกว่าฉัน
คำขอโทษก็ไม่มีคำอะไรสักคำก็ไม่มีหลายรอบแล้ว
มาแล้วป้ายุคนี้มันก็
ไม่ใช่มันหลายรอบแล้วไง
ดื้อๆกันไป
โอเคเนาะ
คนเราก็ต้องมีอ่อนโยนกันมั้งแกหัวงอกแล้วเนี่ย
ถ้าตกลงไม่ได้ก็จะให้ไปโรงพักทั้งสองคนนั่นแหละ
โอ้โห อะไรกันนักหนาเนี่ย
มันผิดขนาดนั้นเลยเหรอหนูอยากรู้หนูว่าจะถามแทนน้องอยู่
ผิดสิ ทำไมจะไม่ผิด
เนี่ยแล้วแม็กผมเป็นรอยด้วยเนี่ยแล้ว
โอ้
ไม่เป็นไรก็
ผมก็ไม่ได้เอานะ
เป็นรอยนี่เพราะเธอยกนั่นแหละรู้
แล้วก็จบกันไปไอ้หนุ่ม
มาถอยแล้ว
รอย
แล้ว
ทีหลังจำไว้จะได้ทำแบบนี้อีก
โอเคโอเคเอาป้าเอา
มันไม่จบเพราะมันทำอยู่เรื่อยเนี่ย
เดี๋ยวหนูจะบอกมันเองป้ารอบเนี้ย
โอเคนะ
ทำอยู่อย่างเงี้ย
คุณตำรวจครับ แล้วมาทะเลาะกันหน้าตึกพวกผม
จะเอาเรื่องอีกไหม
เปล่าครับ บางทีตึกพวกผมก็ไม่มีที่จอดเหมือนกัน
เนี่ย
ครับ
คันใหญ่ขนาด
ก็จอดให้เขาเดือดร้อนทุก
มันปัญหาใหญ่ครับ
นั้นเลยเหรอ
คนนั่นแหละ